ขยี้ฟุตบอลมีสตอรี่วันนี้ขอเสนอ นี่คือเรื่องเล่าที่ผมเคยประสบพบเจอมานะ ผมชื่อหลุยนะนี่ทุกคนคงรู้จักกันดี ผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมเนี่ยไปส่งเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันหรือว่าป๋าของเราเนี่ยที่บ้าน แต่วันนั้นเนี่ยบรรยากาศมันไม่ปกติเอาซะเลย ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ครั้งหนึ่งเนี่ยก่อนที่เกมที่เราจะต้องเจอกับฟูแล่มนั้นภายในห้องแต่งตัวนักเตะ หลังจากที่มีการประชุมวางแผนกันเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยป๋าก็ถามพวกเราทุกคนว่า เอ้ย มีใครจะพาป๋ากลับบ้านได้ไหมเนี่ย วันนี้ป๋าไม่ได้เอารถมาภรรยาป๋าหรือป้าเคสของพวกเองเนี่ยก็มารับไม่ได้ ผมนี่อาสาทันทีเลยแล้วก็บอกกับป๋าเลยว่าเฮ้ยป๋าผมเนี่ยเดี๋ยวผมไปส่งเองเราไปทางเดียวกันอยู่แล้ว ผมเลยครับป๋าไม่ต้องห่วงนะป๋าเดี๋ยวผมจัดการของผมเองป๋าไปกับผมนะเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันแกก็พยักหน้างึกงึกงึกก็แปลว่าโอเค แต่แล้วเรื่องบันเทิงมันก็เกิดขึ้น ในเกมนั้นเนี่ยเรานำฟูแล่มอยู่2ประตูต่อ1และเราก็ได้โอกาสขึ้นนำจากจุดโทษ ผมเนี่ยเดินไปขอไรอันกิ๊กเลยว่าเดี๋ยวผมขอยิงเองลูกพี่ เพราะว่าปกติแล้วไรอันกิ๊กเนี่ยเขาจะเป็นคนยิงจุดโทษของทีม แต่ทว่าวันนั้นเนี่ยผมก็ดันอยากเก่งอยากเท่ไงอยากโชว์ให้ป๋าเห็นว่าเฮ้ยผมก็เก่งนะเว้ยผมก็เลยขอพี่กิ๊กแกว่าเดี๋ยวผมยิงเองลูกพี่ และรู้ไหมว่าทำไมหลังจากนั้นใช่ทุกคนก็รู้กันยี่ผมยิงพลาด ผมยิงพลาดไม่พอแม่งจังหวะโคตรนรกเลย เพราะว่าฟูแล่มสามารถตีเสมอกับเราได้ในนาทีที่ 88 และหลังจากนั้นจบเกมเราก็เสมอกับฟูแล่มไป2ประตูต่อ 2 อดได้ 3 แต้ม แน่นอนในห้องแต่งตัวหลังจบเกม ผมโดนป๋าสวดยับเลย แต่ก็ไม่ได้โดนอะไรมากนะ แต่แกเหมือนแกก็ไม่ค่อยอยากจะคุยกับผมเท่าไหร่เหมือนแกงอนๆยังไงก็ไม่รู้น่าจะโดนแล้วแหละกู หลังจากที่เราเนี่ยกลับมาถึงสโมสร ผมก็เดินไปถามป๋าว่าป๋าครับพร้อมหรือยังครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งครับป๋าแกก็ตอบกับผมแบบตึงๆว่าแต่ผมก็พยายามจะไม่ได้คิดอะไรนะ แล้วผมก็บอกแกว่าเดี๋ยวผมไปเอารถแป๊บนะป๋าแกก็บอกว่า ผมว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะในระหว่างที่เรานั่งรถในระหว่างที่ผมไปส่งแกอยู่เนี่ย ผมไม่ว่าจะพูดอะไรก็ตามแต่ป๋าก็จะตอบคำเดียวว่า จนถึงบ้านแกนู่นแหละแกก็บอกผมแค่คำเดียวว่า และแกก็ลงรถไปเลย ผมก็เลยคิดได้ทันทีว่าแกนี่น่าจะงอนผมตั้งแต่ในสนามแล้วล่ะนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะผมจะทำผิดขนาดนั้นเลยเหรอทำไมป๋างอนผมขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเช้าวันรุ่งขึ้นป๋าแม่งพากูดิฟรอบสนามแคริงตันไป 4-5 รอบโอ้โหอ้วกกูจะแตกดีนะไม่แตกดีนะวันนั้นยังซ้อมต่อได้ แต่ว่าซ้อมไปด้วยอาการที่มันมึนๆนะโอ้โหป๋าแม่งพากูดิฟจัดเลย และนี่คือเรื่องเล่าของหลุยนะนี่แหละครับผ่านการปรุงแต่งจากทางด้านของขยี้มีสตอรี่อาจจะมีการปรุงเสริมเติมแต่งกันไปบ้าง อย่าว่ากันเลยนะครับถอดสมองก่อนฟังละกันนะ ถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์แบบนี้แล้วก็กรุณาช่วยกันกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กันให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้สวัสดีครับ